สื่อนอกเผย นายกเศรษฐาเซลแมนประเทศไทย พร้อมเปิดประเทศรับต่างชาติลงทุน สื่อนอกเผย นายกเศรษฐาเซลแมนประเทศไทย พร้อมเปิดประเทศรับต่างชาติลงทุนพร้อมเห็นศักยภาพเศรษฐกิจซาอุดีอาระเบีย นายไฟเซอร์เจรบอสสำนักข่าวอาหรับนิว Arab News เผยแพร่บทความ ประเทศไทย เปิดแล้วพร้อมรับธุรกิจต่างชาติ Thailand SALESMAN PM Say Kingdom Open for Business Sees Huge Potential in KSA โดยได้สะท้อนและตระหนักในความสามารถของประเทศไทยและนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในการบริหารความสัมพันธ์และรักษาความสมดุลระหว่างประเทศฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกหรือระหว่างประเทศจีนซึ่งเป็นคู่ค้าใหญ่ที่สุดอันดับ2ของไทยและมีอิทธิพลเชิงเชื้อชาติและวัฒนธรรมในไทยและกะ บสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นคู่ค้าใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งของไทยและมีความร่วมมือด้านความมั่นคงกับไทยซึ่งนายเศรษฐาได้ยืนยันถึงการบริหารความสัมพันธ์ดังกล่าวว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่รักษาความเป็นกลางมีจุดยืนทางการทูตซึ่งรักษาสถานะนี้ได้เพราะไทยไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งใดๆและไม่เลือกข้างเพราะเชื่อในสันติภาพที่ยั่งยืนและความเจริญรุ่งเรืองร่วมกัน นอกจากนั้นนายเศรษฐายังได้ยืนยันถึงข้อดีของการลงทุนในประเทศไทยและประเทศไทยสามารถดึงดูดแรงงานที่มีทักษะเข้ามาทำงานได้และมีสิ่งอำนวยความสะดวกแก่นักลงทุนที่เข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยสามารถมีครอบครัวหรือพาครอบครัวมาใช้ชีวิตในประเทศไทยได้เพราะมีโรงเรียนนานาชาติที่มีคุณภาพในไทยจำนวนมาก ขณะเดียวกันนายเศรษฐายังมองเห็นศักยภาพของซาอุดีอาระเบียและการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดีอาระเบียให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นตั้งแต่การปรับความสัมพันธ์ระหว่างกันและการเดินทางเยือนระหว่างกันซึ่งนายเศรษฐาได้เดินทางเยือนซาอุดีเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วและประทับใจชื่นชมในศักยภาพของซาอุดีในด้านต่างๆอาทิโครงการ Saudi Green Initiative ที่ตั้งเป้าปลูกต้นไม้ 10,000 ล้านต้นทั่วประเทศซึ่งไทยก็พร้อมสนับสนุนเพราะนอกจากจะปลูกต้นไม้ให้กับประชาชนชาวซาอุดีแล้วยังเป็นการช่วยลดโลกร้อนอีกด้วย รวมถึงนโยบายในเรื่องการลงทุนข้ามแดนในประเทศเพื่อนบ้าน Cross Border Investment และยังมองการไกลว่าประเทศขาดและต้องการอะไรเช่นความมั่นคงทางอาหาร นายเศรษฐายังเปิดเผยถึงวิสัยทัศน์ของรัฐบาลต่อจังหวัดชายแดนภาคใต้ว่ารัฐบาลต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นเพื่อเสริมสร้างเสถียรภาพและต้องการเห็นประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชนบทมีรายได้จากผลผลิตทางการเกษตรมากขึ้น แฟนมวยทึ่งบัวขาววังนวมซุ้มทำค่ายเพลงปล่อยซิงเกิลใหม่พร้อมกำกับ MV เอง แฟนมวยทึ่งบัวขาวบัญชาเมฆวังนวมซุ้มทำค่ายเพลงบัวเรคคอร์ดปล่อยซิงเกิลใหม่พร้อมกำกับ MV เองใน YouTube Facebook วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 67 เพจ Facebook บัญชาเมฆจิม บิวแอคบัญชาเมฆบัวขาวบัญชาเมฆโพสต์คลิปวิดีโอซึ่งคลิปของมิวสิกวิดีโอซิงเกิลใหม่โดยเป็นผลงานการทำเพลงของร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆหรือบัวขาวบัญชาเมฆสุดยอดนักมวยชื่อดังระดับโลกชาวไทยภายใต้ค่ายเพลงบัวเรคคอร์ด โดยได้ศิลปินอย่างดัมบ่าวอีสานใต้นักร้องหน้าใหม่ชาวสุรินทร์ที่บัวขาวบัญชาเมฆเป็นผู้ชักชวนเข้าสังกัดค่ายด้วยตัวเอง โดยผลงานมิวสิกวิดีโอเพลงที่บัวขาวบัญชาเมฆปล่อยออกมานั้นมีชื่อเพลงว่ายังไงเหลาแนวเพลงหวานๆฟังสบายๆสไตล์ลูกทุ่งอีสานใต้อีกทั้งบัวขาวบัญชาเมฆยังลงมือกำกับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ด้วยตัวเองและปล่อยให้แฟนคลับเข้าไปชมผ่านช่องทางของช่อง YouTube บิวแอคบัญชาเมฆและเพจ Facebook บัญชาเมฆจิมบิวแอคบัญชาเมฆบัวขาวบัญชาเมฆ งานนี้ทำเอาแฟนมวยของบัวขาวต้องทึ่งในความสามารถและชื่นชมอมยิ้มไปกับเพลงใหม่ภายใต้ค่ายเพลงบัวเรคคอร์ด